สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะที่ ชมคลิปนี้อยู่ คลิปนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาคำนวณนะคะ สูตรเลขวิ่งนะคะ สูตรเลขวิ่งเอ่องวดสูตรนี้นะคะเป็นสูตร ที่ แม่นเลยทีเดียวนะคะ ก็งวดก่อนก็ให้สี่กับสองไปนะคะที่เลขวิ่ง ก็ไปเข้าที่สอง นะคะเลขวิ่งเข้าที่ล่าง มาต่อกันงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ ได้ เลขเลข สามตัวนะคะสามตัวสับตัวบนก็คือหลัก ร้อยสิบแล้วก็หน่วยนะคะแล้วก็ใช้เลขสองตัวล่างนะคะ ก็คือมาบวกกันง่ายๆนะคะ มาบวกกันง่ายๆก็คือจะใช้ เลขแปด นะคะใช้หลักร้อยบวกกับหลักสิบ ใช้หลักร้อยบวกกับหลักสิบอ่าแล้วก็มาลบหลักหน่วยนะคะอ่ะ สมมติว่าแปดบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ก็จะได้แปด แล้วก็นำแปดนะคะมาลบกับเจ็ดก็จะเท่ากับ หนึ่งอ่า นะคะ แล้วก็ นำเลขท้ายสองตัวนี้มาบวกกันอ่าเป็นสูตรง่ายๆนะคะ เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ อ่ะ สิบเอ็ดสรุปแล้วงวดที่หนึ่งกรกฎาคมก็ จะเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวเลยนะคะ อันนี้รอผล
ใส่ชุดให้เรียบร้อย
รอผลนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรง่ายๆนะคะสูตรเลขวิ่งนะคะ สูตรเลขวิ่งง่ายๆนะคะ
ไม่
แต่ก็แม่นเลยทีเดียวนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสมาชิกทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะอย่าลืม กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะได้ ค้นหาสูตรหวยใหม่ๆนะคะที่มาให้สมาชิกทุกท่านนะคะได้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกห้านี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ